สมมติว่านี่เป็นวงกลม ตอนที่เราทำ single stub นะตอนที่สมมติว่านี่คือจุด วาย แอล นะคะ แล้วเราก็จะมีเส้นตรงนี้นะคะ สักพักเราจะ toward gen นะคะ ใช่ไหม toward gen มาตัด วงกลมตัวนี้นะคะ วงกลมนี้เป็นวงกลมค่าจริงนะคะ เท่ากับหนึ่งเนาะใช่ไหมคะ เราก็คือกางวงเวียนออก แล้วก็หมุนวงเวียนไปเรื่อยๆ จนมาตัดใช่ไหมคะ แล้วเราก็อ่านค่าตรงนี้ สมมติว่าสมมติว่าอาจารย์เดาว่า ศูนย์จุดสาม lambda สมมตินะคะ เป็นค่าสมมติ ศูนย์จุดสาม lambda นั่นแปลว่าใน stub ของเรา แซด แอล อยู่ที่นี่ เราจะถอยตรงนี้ค่ะ มาเป็นระยะทาง ศูนย์จุดสาม lambda ถึงจะต่อ stub ใช่ไหมคะ นี่คือความความถี่หนึ่ง สมมติว่าเราแทนค่าความถี่หนึ่งเข้าไป เอฟ หนึ่งเนี่ย ออกมามันก็จะได้ lambda ค่าหนึ่ง มันก็จะตัดที่นี่เลยหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าเราใช้โครงสร้างเหมือนเดิม แล้วปล่อยขึ้นความถี่ใหม่ คือ เอฟ สอง เข้าไป ตอนที่ปล่อย เอฟ สอง เข้าไปนะคะ ระยะตรงนี้มันยังคงเป็น ศูนย์จุดสาม lambda ไหม ไม่เป็นแล้ว
ไม่ไม่ไม่เป็นนะครับ
มันอาจจะเป็น ศูนย์จุดสอง lambda ถ้า ศูนย์จุดสอง lambda นั่นแปลว่าคุณวนมาที่นี่ไม่ถึง คุณวนมาอยู่ตรงนี้ นี่คือ วาย เอ ของเรา ซึ่งโทษทีค่ะ
อาจารย์ครับสัก
ตัด
ขอขัดนิดนึงครับอ่าถ้าถ้าความถี่ที่เราเปลี่ยนใหม่นี่ก็คือก็ต้องอ่าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าบัญญัติไตรยางศ์ครับ
ครับ
L ส่วน L ส่วน
ครับ
lambda ของที่อาจารย์เคยสอนไปครับ
ครับ
ก็แสดงว่าอ่า L เนี่ยก็จะเป็นกี่เท่าไม่รู้ของ lambda ใช่ไหมครับตรงนี้ก็จะเปลี่ยนใช่ไหมครับตอนเราเอามาวัดอ๋อ
ใช่ ใช่เพราะว่า เพราะว่าตอนนี้จริงๆ สมมุติมัน fix ที่ ศูนย์จุดสาม lambda มัน fix ว่าเป็น สามสิบ เซนอาจจะสมมติค่าเนาะ สมมติตอนนี้ที่ที่เราคำนวณไว้แล้วแบบเริ่มแรกดีไซน์เลย
ครับ
มันคำนวณเป็น สามสิบ เซนติเมตร เราก็ออกแบบไว้นะคะ แล้วเราไปใช้งาน ปรากฏว่าคนไม่รู้อีโนอีเน่เอาของระบบเราไปใช้ โดยเขาเปลี่ยนความถี่ไปเป็น F อื่น จาก สามสิบ เซนยังคงอยู่ สามสิบ เซนมันยังคงอยู่ เพราะเราบัดกรีทิ้งไว้แล้วไง เพราะฉะนั้น สามสิบ เซนที่เคยเป็นศูนย์ สามสิบ เซนที่เคยเท่ากับ ศูนย์จุดสาม lambda มันจะกลายเป็น สามสิบ เซนของความถี่อื่น ซึ่งมันจะไม่ใช่ ศูนย์จุดสาม เท่าของ lambda ละ มันอาจจะเป็นอาจารย์ก็มั่วค่ามาเป็น ศูนย์จุดสอง lambda เพราะฉะนั้นถ้ากลับไปเช็คใน Smith chart จริงๆเนี่ย จุด Y มันจะไม่ตัดวงกลมหนึ่งถูกไหมคะ เพราะว่ามันเป็น ศูนย์จุดสอง lambda แล้ว อย่างนี้เป็นต้น ทำให้การกระทำของเรา y in เราไม่เห็นค่าเท่ากับหนึ่งแน่ๆ เพราะว่าตอนที่คำนวณสมการที่จุด A ค่า real part มันไม่ตัดกันนะคะ
อืมโอเคครับ
โอเคไหมโอเคไหม
แล้วถ้าโอเคครับแล้วอ่าถ้าในส่วนของ Double Stub นะครับที่ว่าเราเราอ่า
ครับ เปลี่ยนความถี่
เราเราที่สามสามารถมีความยืดหยุ่นในการเปลี่ยนแปลงความถี่ได้อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็อยู่ที่อ่า A ตัวตัวจุด stub A ใช่ไหมครับที่ว่าไปคร่อมกับโหลดแล้วก็
อืมใช่ ใช่ใช่
แล้วก็เปลี่ยนแค่ความยาวของ B A นี่ต้องเปลี่ยนไหมครับ
ค่ะ เดี๋ยวนะ อ่า มันจะเป็นจุดอย่างนี้ใช่ไหมคะ เป็นจุด แล้วก็มี stub ตัวที่หนึ่งเนาะ อาจารย์จำไม่ได้ว่า A กับ B อยู่ฝั่งไหน เอามั่วค่ะ เอาหมดเป็นสลับมาก็ได้นะคะ B อยู่ตรงนี้ ทีนี้ตอนที่เราคำนวณความถี่หนึ่งไว้เนาะ ตรงนี้มันจะเป็น lambda ส่วน สมมุติเอาข้อเมื่อวานส่วนแปดใช่ไหมคะ ที่ความถี่ เอฟ หนึ่ง แล้วเราก็จะได้ความยาว stub ลงมาค่าหนึ่งเนาะ เป็น L stub A กับ L stub B นี่คือเมื่อวันที่เราเปลี่ยน F เข้าไปใหม่เป็น เอฟ สอง พอเราคำนวณใหม่ระยะเดิมตรงนี้มันอาจจะกลายเป็น lambda ส่วนเท่าไหร่ lambda ส่วนสิบหกแทน ถูกไหมคะ เพราะเราเปลี่ยนความถี่แล้วเนาะ สมมุติค่าขึ้นมาเช่นกันว่าถ้ามันเป็น lambda ส่วนสิบหก ใน Smith chart เดิมใช่ไหมคะ มันจะมีสองวงกลม หนึ่งวงกลม อาจารย์ก็วาดไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่นะคะ อันนี้มันเป็นห่างกันออกมาเป็น lambda ส่วนอะไรนะ เมื่อวาน lambda ส่วนแปดเนาะ ทีนี้วันนี้มันกลายเป็น lambda ส่วนสิบหก ก็เพียงแค่เราสร้างวงกลมขึ้นมาใหม่อยู่ตรงนี้นะคะ วงกลมใหม่ตัวนี้ เป็น lambda ห่างมา lambda ส่วนสิบหก เพราะฉะนั้นเราก็คำนวณใหม่ได้ โดยที่ตำแหน่งตรงนี้ค่ะ ตำแหน่ง B กับตำแหน่ง A มันยังอยู่ที่เดิม แล้วมันก็ยังคงเป็น lambda ส่วนสิบหก ณ วันนี้ไม่เห็นต้องรื้อมัน ก็แค่มานั่งทำวงกลม Smith chart ใหม่ เป็น lambda ส่วนสิบหก สิ่งที่เราได้ใหม่ก็คือว่าเราจะได้ L stub A ตัว prime ตัวใหม่ ได้ L stub B prime ใหม่ ถามว่าความใหม่นี้กระเทือนอะไร ไม่กระเทือนอะไรเลยค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเราทำการบัดกรีแล้วปล่อยชายลอยทิ้งไว้ก็ได้นะคะ คนที่เขาฉลาดเขาจะไม่ทำอะไรที่มันเป๊ะ เขาจะมี margin เผื่อไว้เนาะ อย่างวิศวกรอย่างเราก็ต้องทำทุกอย่างให้มี margin เผื่อเสมอ เขาก็จะเผื่อสายรอเอาไว้ วันหนึ่งที่คุณอยากจะมีการปรับเปลี่ยนระยะนะคะ ก็แค่ถอดบัดกรีทิ้งไปนะ แล้วก็ขยับบัดกรีเข้าใกล้ขึ้น อะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะปรับความยาว stub ได้ โดยที่เราไม่ต้องรื้อเนี่ยค่ะ ไม่ต้องรื้อตรงตำแหน่งนี้ใหม่
โอเคครับ
อ่า ทัชพักโอเคเนาะ
โอเคครับแล้วเอ่อเรื่องของ
ครับ
Double Stub นี่มัน เอ่อมันมีความสัมพันธ์ไหมครับว่าอย่างเช่นถ้าเราออกแบบให้มันต่างกันได้ไหมครับหรือว่า
อือฮึ
เป็น short stub เป็น
ยังไงนะ
open stub
อ่าอาจารย์ก็จะ
คู่หนึ่งเป็นโอเคครับ
อ่า ก็จะบอกว่าเหมือนเหมือนข้อที่ถามไปถูกไหมคะ ถูกไหม คือการทำ short หรือ Open Stub เนี่ย หลักการมันเหมือนเดิมนะคะ อย่างเช่นตัวของ อ่า เปลี่ยนหน้าใหม่นะคะ แป๊บนึง ตอนที่ทำเป็น ตอนที่ทำเป็น อันนี้ short stub เนาะ อันนี้เป็น open stub ค้างไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราได้ y in ถามว่าเรา y in เราได้มาจากไหน <clears throat> y in ของ stub เนี่ยเราได้จากการคำนวณ สมมุติว่าถ้าเราคำนวณได้เป็นบวก j หนึ่งจุดห้าห้า เมื่อวาน หรือลบอาจารย์จำไม่ได้ประมาณนี้นะคะ การที่จะใช้ short หรือ open stub <clears throat> มีค่าเท่าเดิมเลย เพราะสุดท้ายแล้วเราไม่สนว่าข้างหลังเป็นอะไร เราไม่สนว่าข้างหลังเป็นอะไร เราสนว่าข้างหน้า จะทำได้ไหม ให้มันได้บวก j หนึ่งจุดห้าห้า ถ้าทำได้เราเอาไปต่อ ระบบเราก็จะถูกทำการ matching แล้วค่าจริงเป็นหนึ่งเลยจบ เพราะฉะนั้นมันไม่แคร์ค่ะว่าข้างหลัง จะเป็นเปิดหรือว่าจะเป็นปิด มันไม่เกี่ยว มันก็จะวนใน Smith chart เพิ่มมา ศูนย์จุดสอง lambda เท่านั้นเอง นะคะ ต่างกันที่ถ้าเกิดว่าเป็น เป็น Open มันจะไปเริ่มที่ศูนย์ เพราะมันเป็น y ใช่ไหม แต่ถ้าเป็น short มันจะมาเริ่มที่ infinity นะคะ ก็คือมันต่างกัน ศูนย์จุดสองห้า lambda ใช่ไหม เนาะ
ก็ต่างกันแค่เฉพาะระยะเริ่มต้นของมันใช่ไหมครับ
ใช่ พูดง่ายๆ คือต่างกันแค่ความยาวเฉยๆค่ะ
โอเค
ยาว L ตัวนี้กับ L prime ตัวนี้ มันต่างกันแค่ความยาว แต่สุดท้ายแล้วเราก็ทำ matching ได้ทั้งคู่ ไม่ว่าจะสลับเป็น short short หรือ short กับ open อันนึง อันนึง หรือ short ทั้งคู่ หรือ open ทั้งคู่ อย่างเงี้ยค่ะ
โอเคครับ
อ่า
อ่าแล้วก็ <laughs> ตอนอ่าในการทำ double stub ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าที่เราต้องวาดวงกลมนะครับที่เริ่มจากวงกลม
ครับ ครับ
B ก่อนนะครับที่อยู่ตรงบริเวณอ่าค่าเลี้ยวที่เป็นหนึ่งนะครับ
อ่าอ่า
แล้วทีนี้
ด้านหน้า อ่า
นะแล้วทีนี้อ่าถ้าสมมุติว่าระยะระหว่าง stub A กับ B ที่เราพอดจุดไว้อะครับมันมีระยะห่างที่มากกว่าในที่
ครับ
Smith chart มันกำหนดไว้ที่ ศูนย์จุดห้า ครับถ้ามากกว่าแล้วเราอยากจะทำเป็น
อ๋อ
toward อ่า load อย่างเงี้ยครับอ่าระยะทางในการหานี่ คิดยังไงครับสมมุติว่าถ้ามันห่างกันประมาณ
อ่าหมายความว่า สมมุติว่า
หนึ่งจุดหกเจ็ด lambda อะไรประมาณ
อ่า นี่ใช่ไหมคะ อาจารย์เข้าใจถูกไหม ระยะตรงนี้มันคือ หนึ่งจุดหกเจ็ด lambda ใช่ไหมคะ อาจารย์เข้าใจถูกไหม
ครับ
อ่า ก็คือวนแล้วตัดออก ศูนย์จุดห้า มันจะวนกลับมา คือเราวนได้หลายรอบเลยค่ะ วงกลมนี้ โอเคไหมคะ
โอเค
วงกลมคือการที่เราย้ายวงกลมมันคือย้ายจุด ใจเราอะอยากย้ายจุด เพราะฉะนั้นจุดเนี่ยจะวนกี่รอบมันก็ได้ทั้งนั้น แต่เผอิญว่าจังหวะนี้จังหวะที่ย้ายวงกลม B มา อยู่ที่ตรงนี้เป็นวงกลม A เราไม่รู้ว่าจุดไหน เราจึงต้องย้ายทั้งวงกลม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจุดมันสามารถที่จะ <coughs> ถ้าจุดมันสามารถที่จะวนได้กี่รอบก็ได้ใน Smith chart วงกลมตัวนี้ก็สามารถที่จะวนได้กี่รอบก็ได้ใน Smith chart เช่นกัน อืม โอเคไหม สรุปว่าสรุปว่าเราตัดออก
โอเค
หนึ่งจุดห้า ไปเลย ใช่ไหมคะถ้าถ้าระยะถ้าระยะเราเป็น
อ๋อ
หนึ่งจุดหกเจ็ด เราตัดออก หนึ่งจุดห้า ไปเลย มันจะเหลือ ศูนย์จุด
ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด
ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ใช่ นั่นก็คือ toward load เป็นระยะทาง ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด lambda แล้วสร้างวงกลมเลยค่ะ อือฮึ ใช่ไหม เนาะ เคลียร์ไหม ถามเพิ่มเติมไหมคะ
สักสักครู่นะครับ
ครับ ได้ คนอื่นมีไหม ถามได้นะ
โอเคครับโอเค
ครับ
อ่า ถ้าอ่าถ้าเป็น ในเรื่องของ Double Stub เหมือนเดิมครับจุด
ครับ
ที่ไลฟ์ไปเมื่อวานอาจารย์สอนในเรื่องของ อ่า stub ตรงจุด A ที่ load เลยแล้วก็เว้นระยะ
อืม
จุด B ทีนี้ถ้าสมมุติว่า อ่าเราจะเริ่มจากจุด A โดยระยะห่างจาก load นี่มันจะต่างกันกับจุดที่
อืม ใช่
A คอมยังไงครับ
มันคือการบ้านถูกไหม ใช่ไหม มีการบ้านข้อหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
อ่า ตรงนี้ ทีนี้นะคะ วิธีการก็คือ อ่า ฟังนะคะ วิธีการก็คือ ตอนที่เรามองจากตรงนี้ เปลี่ยนสี ตอนที่เรามองจากตรงนี้เข้าไป นะคะ เราจะเห็น เห็นค่าอะไรคะ เห็นค่า วาย แอล แล้วเราปกติที่ผ่านมาเราเริ่มทำ stub เลย ใช่ไหมคะ แต่วันนี้มันไม่ได้สามารถจะทำได้ มันจะต้องบอกว่า stub ตัวแรกมันต้องขยับมานะคะ เพราะฉะนั้นให้เราขยับมา toward load toward gen เป็นระยะทาง lambda ส่วนสาม มามองที่นี่จะได้เป็นค่า วาย แอล prime แล้วเสมือนกับว่าไม่เหลืออีกแล้วตรงนี้ แล้วคุณก็เริ่มทำทุกอย่างเหมือนเดิม ตาม step เพราะฉะนั้นแค่เปลี่ยน y เป็น yl yl เป็น yl prime เท่านั้นเองค่ะ ถ้าจะพักโอเคไหม เอาใหม่ไหม อีกรอบไหม
อีกอีกรอบหนึ่งครับอีกรอบ
อีกรอบนะ อีกรอบหนึ่งนะ ตอนที่ ถ้าไม่ทำอะไรเลยนะคะ ถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ย แล้วเรามองค่าตรงนี้นะคะ เข้าไปเนี่ย เราจะเห็นสิ่งที่เรามองใน Smith chart หรือเราพลอตลงใน Smith chart เนี่ย เราจะได้ วาย แอล ถูกไหมคะ เปรียบเสมือนว่าเรามีสายเส้นหนึ่ง มี load ตรงนี้คือ แซด แอล แล้วเนี่ยเป็นระยะทาง lambda ส่วนสาม มองเข้ามาตรงนี้จะได้ y in บน toward gen เป็นระยะทาง lambda ส่วนสามจะได้ y in ถูกไหมคะ ถ้าได้ y in ก็เปรียบเสมือนว่าเราตบ คือเราตบทุกอย่างเนี่ย ตบทุกอย่างข้างหลังเนี่ย ออกหมดแล้วจนเหลือค่าค่าเดียว คือถ้าพูดถึง circuit วิชา circuit คือคุณยุบ คุณยุบ Z ขนานกันสิบตัวมาจนคุณเห็นมองเห็นค่าเดียว ยุบด้วยการขนานอะไรเงี้ยอนุกรมอีกสองตัว ขนานอีกแปดตัวอะไรเงี้ยค่ะ ยุบมาจนเห็นค่าเดียวคือด้าน input impedance input admittance อะไรเงี้ยใช่ไหมคะ เหมือนกันเลย แต่ตอนนี้คือสายส่งที่ยาว lambda ส่วนสามคุณตบเข้ามาคือคุณยุบ เพราะฉะนั้นการที่เราจะยุบมาอยู่ตำแหน่งนี้ เราจะเห็น วาย แอล ใหม่ เป็นค่าใหม่ อาจารย์ตั้งชื่อว่า วาย แอล prime นะคะ วิธีการก็คือไปพลอตใน Smith chart สมมติว่า วาย แอล อยู่ตรงนี้ ลากไปอ่าน x lambda toward gen เป็นระยะทาง lambda ส่วนสามอาจารย์สมมติว่าประมาณนี้นะคะ lambda ส่วนสามกลางวงเวียนออก ตึ๊ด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 วงมาได้ วาย แอล prime ไป นี่คือใน Smith chart เปรียบเสมือนกับว่าเราได้ตบค่าตรงนี้ทิ้งไปหมดแล้วคำว่าตบคือยุบ ในวิชา circuit คือหา R รวม ใช่ไหมคะ ตบเข้ามาหมดแล้วเป็น load ตัวใหม่ตัวนี้ แซด แอล prime ตัวใหม่อยู่ตรงนี้ แล้วเริ่มทำ double stub เหมือนเดิม step หนึ่งตามระบบทั่วไป
โอเคครับ
โอเคไหมโอเคเนาะเออเหมือนว่าเรายุบเข้ามานะนะคะ
โอเค ครับขอบคุณมากครับ
มีใครถามอะไรอีกไหม ถามต่อได้นะ ทักษพักมีอีกไหมคะ
เออไม่มีไม่มีแล้วครับ
ยังไม่มีเนาะ ลองทำการบ้านดูนะคะ ว่าได้ไหม คนอื่นว่าไง ตรงไหนไหม ผมเรียนไม่ทันตรงส่วนไหนอะไรเงี้ยถามได้นะคะ คือจะบอกว่าสำคัญนะ เพราะว่าเวลาไปทำงาน ถ้าบอกว่าทำ stub ไม่เป็น matching ไม่เป็นนี่คือเราจบมาทางนี้โดยตรง มันต้องทำนะคะ บางทีแล้วเนี่ย ในบริษัทที่เราไปทำงานเนี่ยมันเกิดความไม่ match คือพอเอา เอส ดับเบิลยู อาร์ meter เข้าไปวัดจิ้มปุ๊บ กดออกมาได้ สองจุดแปด อย่างเงี้ย ปกติ เอส ดับเบิลยู อาร์ ต้องดีที่สุดคือหนึ่งใช่ไหม มันได้ สองจุดแปด เขาไม่ให้คุณทิ้งหรอกระบบที่ซื้อมา เพราะคุณมีความผิด คุณดีไซน์ไม่ดี ทำไงอ่ะ ทิ้งไม่ได้ แต่ต้องดี คุณต้องทำ matching นะคะ เพราะฉะนั้นจะบอกว่า matching ไม่เป็น ไปนั่งเสียขอผมอีกสองเดือน เดี๋ยวผมไปศึกษา มันไม่ได้อะค่ะ เราต้องแบบอย่างน้อยวันนี้รู้ วันหน้าอีกประมาณเดือนหนึ่งคุณก็ลืม แต่สามารถย้อนกลับมาทำแล้วก็ย้อนนึกขึ้นได้ว่าเออมันต้องประมาณนี้นะเลคเชอร์อยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะใช้เวลาเร็วขึ้น ทำให้เรารู้สึกว่าเราทำงานได้นะคะเนาะค่อนข้างสำคัญนะคะ ทีนี้เรื่องของการปฏิบัติ วันนี้เราเรียนแต่กระดาษ มันเป็นแต่เส้นเส้นอะไรก็ไม่รู้ มันยังมีอีกเยอะเลยจำนวนหลายคนที่สงสัยว่าตกลงเวลาไปทำจริงทำยังไง ก็ด้วยความที่เราไม่ได้เข้าแลบไม่ได้อะไรช่วงนี้นะคะ ลองไป search หาวิธีการทำ stub ใน YouTube นะคะ หรือว่าใน Google ลองดูนะคะ หลักการง่ายๆเลยคือทำ short stub ก็คือหรือ Open stub เนี่ยเราจะใช้สายส่งชนิดเดียวกัน เพื่อให้ แซด ศูนย์ เนี่ยของ stub กับ แซด ศูนย์ ของสายส่งเนี่ยมีค่าเท่ากัน ถ้าสายส่งคุณมาเป็น coaxial line คือแสนที่สายที่มีแกนร่วมอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีเหมือนเป็นโลหะถักเปียอยู่รอบๆอ่ะคุณก็ต้องซื้อสายประเภทเดียวกันมานะคะทำ stub คำนวณระยะที่จะใส่ stub เข้าไปนะคะบัดกรีบวกของ stub ของคุณบวกก็คือ inner conductor ก็คือด้านในที่เป็นแกนกลางเนี่ยไปใส่กับบวกของสาย main แล้วก็เอากาวมาบัดกรีกับกาวของสาย main ตามระยะที่คุณคำนวณออกมานะคะ โดยปกติเขาก็จะทำ open stub เพราะมันตัดแล้วก็แล้วก็ปล่อยลอยได้เลยนะคะ อันนี้ก็ต้องต้องต้องหาประสบการณ์เข้าตัวเองเพื่อให้รู้ว่าเราเป็นนะเวลาเราไปทำงานนะคะเนาะวันหนึ่งเราก็ต้องไปทำงานมันก็หนีไม่พ้นที่ต้องยุ่งกับระบบนี้ เพราะบางครั้งเราไม่สามารถหาโหลดให้เท่ากับ Z ศูนย์ได้ ไม่ใช่บางครั้งอะค่ะทุกครั้ง แม้กระทั่งพี่ปโทปเอกที่เรียนกับอาจารย์อยู่ ตอนสร้างงานชิ้นงานออกมาไม่เคยได้เป๊ะเลย บางทีพี่เขาก็ต้องทำ matching นะคะ ทีนี้ matching เนี่ยมันจะอันลักษณะตอนนี้คือเราทำแบบขนานนะคะ ซึ่งอาจารย์คิดว่ามันทำง่ายง่ายง่ายกว่า จริงๆมันทำแบบอนุกรมได้ด้วยนะคะ ถ้านักศึกษากลับไปเปิดดูหนังสือจะมีต่อกันเลยนะคะ ลอง search keyword ด้านท้ายเล่มเขียนคำว่า stub matching แล้วเปิดไปดูว่ามันอยู่หน้าไหนนะคะมันก็จะมีอนุกรมด้วย คือทำ stub แบบอนุกรม เขาก็จะใช้วิธีการคำนวณเขาจะไม่ใช้ admittance เขาจะไม่ใช้ y เขาจะใช้ z เพราะเวลามันอนุกรมมันบวกกันง่ายไงนะคะ แต่ทำอนุกรมน่าจะยากกว่าหมายความว่าทางปฏิบัติเขาก็จะนิยมใช้แบบขนานเนาะอาจารย์ก็เลยสอนแบบขนานแล้วเราก็ไป apply แบบอนุกรมได้เองที่หลังนะคะ มีคำถามเพิ่มเติมไหม มีไหม ไม่มี ผู้สังเกตการณ์อีกสิบห้าคนมี มีอะไรไหม ไม่มี โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นอาจารย์ก็คงแค่นี้ แล้วก็ให้เราไปทำการบ้านลองดูนะคะ ระหว่างนี้ใครที่ติดปัญหาตอนทำการบ้านยังไงก็ inbox มาคุยกันนะคะ ถามอาจารย์ก็ได้หรือไม่สะดวกก็ถามพี่แบม พี่แบมก็เป็น ที เอ ในวิชานี้นะคะ ช่วยอธิบายได้ โอเคเนาะนะคะ โอเค ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็แค่นี้ละค่ะ วาง วางสายได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ